พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอพยพบทที่ 1 ข้อที่ 17 และข้อที่ 20 ถึง 21 บันทึกว่า แต่นางผดุงครรภ์ยำเกรงพระเจ้า จึงไม่ได้ทำตามพระบัญชาของกษัตริย์อียิปต์ ปล่อยให้เด็กชายรอดชีวิต พระเจ้าจึงทรงดีต่อนางผดุงครรภ์นั้น คนอิสราเอลยิ่งทวีขึ้น และมีกำลังเข้มแข็งมาก เพราะนางผดุงครรภ์นั้นยำเกรงพระเจ้า พระองค์จึงโปรดให้พวกนางมีครอบครัว ข้อคิดจากพระวจนะ คนที่ยำเกรงพระเจ้า 1. จะเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้ามากกว่าคำสั่งของมนุษย์ 2. จะไม่ทำตามคำสั่งหรือคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรม 3. จะเป็นผู้ที่รักษาชีวิตให้ชีวิตไม่ใช่ทำลายชีวิต 4. พระเจ้าทรงดีต่อคนที่ยำเกรงพระองค์ 5. พระเจ้าทรงอวยพระพรคนที่ยำเกรงพระองค์ ให้เขามีครอบครัวและพงศ์พันธุ์ที่ดีมากมาย 6. พระเจ้าจะประทานความเข้มแข็งแก่คนที่ยำเกรง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ